ลิเวอร์พูลเดินหน้าเก็บ 3 คะแนนอย่างต่อเนื่องหลังเปิดถิ่นแอนฟิลด์เฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-0 แต่ก็แอบเสียวท้ายเกมครับเพราะเกือบจะมาโดนขุนค้อนตีเสมออยู่รอมรอจริงๆเกมนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงมากกว่า 20 ครั้งมีทั้งติดบล็อกซัดไปชนเสาและก็จบสกอร์กันไม่คมไปเองแต่อย่างไรก็ตามครับการได้ 3 คะแนนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดทำให้พวกเขาขยับเข้าใกล้ตำแหน่ง top four เข้าไปทุกขณะเอาเป็นว่าเกมนี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างขอบสนามซัดหลังเกมเอามาเติมให้ฟังครับย้อนกลับไปในเกมที่หงแดงเฉือนเอาชนะเรือใบสีฟ้าไป1-0แบบสุดโคตรมันดาวินนูนเยสโดนวิจารณ์อย่างหนักกับการลงมาเล่นเป็นตัวสำรองโดยเฉพาะช็อตที่หลุดมา3-1แต่เขาดันเลือกยิงเองไม่ยอมจ่ายให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยืนอยู่โล่งๆถ้าวันนั้นหงแดงโดนตีเสมอเขาจะโดนด่าไปทั่วโลกแน่แต่อย่างไรก็ตามดาวินนูนเยสสามารถกลับมาแก้ตัวได้สำเร็จครับเพราะว่าพี่แกเป็นคนขึ้นโหม่งเบิกสกอร์ให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างเฉียบคมจากการแอสซิสต์ของคอสตาซิมิกาสนับเป็นประตูแรกของนูนเยสในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างเป็นทางการและก็เป็นประตูที่3ในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นอกจากจังหวะยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับผมนูนเยสมีโอกาสอีกหลายคนที่จะบวกประตูเพิ่มให้กับทีมโดยมีช็อตที่ได้วอลเล่ด้วยซ้ายแบบเต็มตีนเตี้ยบอลพุ่งแรงเป็นจรวดชนิดที่ลูคัสฟาเบสกี้หมดสิทธิ์เซฟไปแล้วแต่ทว่าบอลเจ้ากรรมดันชนเสาดังสนั่นถึงแม้ท้ายสุดจะทำได้เพียงแค่1ประตูแต่ทว่าผลงานวันนี้ของนูนเยสเล่นเข้าตาและก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่อาริซอนเบเกอร์โชว์ super save ช่วยชีวิตลิเวอร์พูลได้อีกแล้วครับหลังจากหงแดงมาเสียจุดโทษแบบง่ายๆจากการเข้าไปโฉงฉาของโจโกเมสที่ไปกระโดดยกเท้าสูงใส่จารอดโบเว่นเดิมทีกรรมการไม่ได้เป่าให้ฟาวล์ครับก่อนจะเดินไปดูจอ VAR แล้วก็เป่าเป็นจุดโทษให้กับเวสต์แฮมโบเว่นหยิบบอลมาตั้งตรงจุดและก็ขอซัดเองโดยเลือกยิงไปทางซ้ายแต่กระนั้นนะครับผมอาริซอนแม่งเสือกเดาถูกทางพุ่งปัดแบบเต็มไม้เต็มมือช่วยให้ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกไม่อย่างนั้นรูปเกมอาจจะออกไปอีกแบบอย่างน้อยก็ทำให้หงแดงไม่ต้องโถมบุกมากในครึ่งแรกนับว่าชั่วโมงนี้อาริซอนเบเกอร์กำลังฟอร์มฮอตแบบสุดๆโดยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เปิดบอลยาวทำแอสซิสต์ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ล่าสุดกลางสัปดาห์เมื่อคืนก็เป็นคนเซฟจุดโทษช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนได้อีกรอบแม่ตอนนี้กำลังขึ้นหม้อเลยนะพี่และก็เป็นประเด็นกิมมิคของเกมนี้เหมือนกันครับจากจังหวะที่เวสต์แฮมได้จุดโทษและก็โบเว่นยิงไม่เข้ามีกล้องจับภาพไปเห็นนะครับว่าขณะที่ผู้ตัดสินเดินออกไปดูจอ VAR ทุกคนกำลังจับจ้องอยู่ที่สจวตแอดเวลกรรมการผู้ชี้ขาดทันใดนั้นครับเฟอร์จิลฟานไดก็ทำเนียนๆด้วยการเอาเท้าไปเหยียบที่วงกลมจุดโทษเพื่อให้ขุดให้เป็นหลุมซึ่งอาจจะทำให้คนยิงเสียหลักหรือเสียจังหวะได้ถึงแม้ว่าโบเว่นจะไม่ได้เสียการทรงตัวในตอนยิงแต่เมื่อโบเว่นยิงไม่เข้ากล้องถ่ายทอดสดก็เลยเอา trick ของฟานไดมาให้เห็นซึ่งเขาไม่ใช่คนแรกที่ทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามีนักบอลหลายคนเคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้เกมเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสจบสกอร์มากกว่า 20 รอบแต่กลับวิงเวสต์แฮมได้เพียงแค่เม็ดเดียวทำให้ช่วงท้ายเกมนะครับสาวกเดอะคอปต้องมาลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเพราะว่าเวสต์แฮมบุกเข้าใส่อย่างหนักเพื่อหวังตีเสมอให้ได้และขุนค้อนก็เกือบทำสำเร็จเมื่อเลือกเจาะทางฝั่งขวาเกมนี้นะครับน้องเทรนต์กับโจโกเมสมีข้อผิดพลาดเห็นอยู่บ้างและก็เป็นโบเว่นที่แหวกไปจนถึงสุดเส้นหลังก่อนจะตบกลับมาให้โทมัสซูเซกได้ยิงแบบเผาขนแต่ทว่าเจมส์มิลเนอร์ครับเหยียดขามาสกัดได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดช่วยเซฟให้ลิเวอร์พูลนะครับไม่เสียประตูเพราะว่าถ้าตนยิงลูกนี้โอกาสแบ่งแต้มแม่งสูงมากหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับโอกาสลุ้น top four ก็เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเพราะว่าหลังจากแพ้อาร์เซนอล 2-3 ลิเวอร์พูลร่วงไปอยู่อันดับ 12 ของตารางห่างจาก top 4 เกือบ 10 คะแนนจะชนะใครแต่ละเกมก็ยากเย็นแสนเข็ญถึงขั้นที่เจอเก้นคล็อปประกาศขอยกธงขาวเรื่องการลุ้นแชมป์ไปเรียบร้อยแต่อย่างไรก็ตามครับจุดเปลี่ยนสำคัญของหงแดงลิเวอร์พูลนั่นคือการเอาชนะเรือใบสีฟ้าก่อนจะต่อยอดด้วยการทุบขุนค้อนเก็บชัยชนะ 2 นัดติดต่อกันทำให้ตอนนี้หงแดงขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 7 แข่ง 10 นัดมีอยู่ 16 คะแนนตามหลังเชลซีอันดับ 4 อยู่เพียงแค่ 4 แต้มแล้วหมายความว่าการลุ้น top four สำหรับลิเวอร์พูลยังมีโอกาสเต็มเปี่ยมถ้าหากพวกเขาสามารถรักษาฟอร์มเก่งไว้แบบนี้ได้ไม่มีตัวแปรเรื่องอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนหัวใจเชื่อเลยนะครับว่าต่อจากนี้เครื่องจักรสีแดงที่เราเคยรู้จักจะกลับมาโลดแล่นแบบตื่นตาตื่นใจอีกครั้งไอ้เรื่องการลุ้นแชมป์คิดว่าคงต้องตัดทิ้งไปก่อนเพราะว่าเป้าหมายต่อจากนี้ของลิเวอร์พูลนั่นคือการขยับขึ้นไป 4 อันดับแรกให้จงได้ครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้ด้า